สวัสดีครับ
เดี๋ยว
วันนี้เราอยู่ที่
ผมเอาอะไรออกก่อน
ทัศนี Parking Area
พี่โน้ตเอาพี่โน้ตเอาอะไรนะ time lapse บอ
อะไรนะ
ใช่ปะ time lapse ใช่ไหม
คืออะไรวะ
ไอไอที่บอกเวลาคือ time lapse ใช่ปะ
อ่า ใช่ เอาออกไปละ เนี่ย วันนี้เราจะเอาเอสสองพัน
ก็สวัสดี
มาวิ่งลูปหน่อย วันนี้เราอยู่กับ
สวัสดีคนดูด้วยครับใครวะ
วันนี้อยู่กับโกลิโก้ ซอมบี้โน้ต คุณแก้ว แล้วก็คุณนัทนะครับ เดี๋ยวมาดูนะ ใครบอกขับหลังวิ่งลูปไม่ได้ ทำไมรู้สึกไม่คุ้นเคยกระดาษนี้เลยวะ
เออแม่งไม่ได้เล่นนาน
เออ
ไม่ได้เล่นนานมาก ก็เลย
แต่ก่อนสนิทกันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอขึ้นคุณโก้ในลูปได้พอใจละ
เมื่อก่อนเล่นแต่ทางด่วนไม่เคยคิดจะลงสนามเลย ตอนนี้กลายเป็นนักซิ่งในสนามไปแล้ว
คนที่ดูอยู่ใจเย็นนะจ๊ะกำลังโหลด จอดำเลย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ตายแล้ว เราอุตส่าห์แซงขวาเนียนๆหักใส่เราเฉย โอ้ตายแล้ว ไอเราขับตรงๆเฉยๆก็ไม่ชนกันแล้วเนี่ย
ด่านนี้ไม่เอาอ่ะไม่เอาโค้งจริงๆอ่ะ
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเบรกพี่โต๊ด
เฮ้ยผมเอ้ยผมอยู่ในเลนขวาอย่างเดียวเลยไม่ใช่เหรอ ไม่ได้กินเลนซ้ายเลย
ใช่แต่เบรกไงผมผมเบนไปไง
อ๋อ
เฮ้ยทำไมรถมันไม่เอาถนนแล้วผมไปปรับอะไรวะ rebound หรืออะไรวะ
อ๋อเกมไม่ขึ้นวะ
เนี่ยเพื่อนเขาไปจอดสี่วันกันเป็นชั่วโมงกูยังไม่ถึงเลยเนี่ย
โอ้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  โอ้ยนายคูดมาถึงคนแรกเลย ต้องวอร์มยางหน่อย
ตูม ยางระเบิด
เฮ้ย ไม่มี ไม่มี แม่วันนี้จูนมาหนักเครื่องแดงอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
<chuckles>
โอ้โห จริงนี่ผมสับรอบตัดนะ ไอ้แม่งแดงโชว์ตลอด
รอแป๊บรอแป๊บกำลังไป
ตายแล้ว ถึงวันไหนเนี่ยเราอ่ะ จะไม่ได้เจอกันแล้วนะ
โอ้โฮ เราจะไม่เจอกันอีกแล้วใช่ไหม?
เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้ว
ไป ไอ้นายออกไปแล้วไอ้นายออกไปแล้ว
โอ้ย อี เค ไน วอร์มยางใหญ่เลยนะ
แล้ว เดี๋ยวเล่นเกมอยู่เปิดโอ้โห แป๊บนึงเปิดตัวห้องก่อนจัดซ้ายกันจัดซ้ายกัน
โอ้
โอ้โห จัดซ้ายกัน วิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
อ้าว นี่จอดรอคุณโน้ตก่อนแป๊บเนี่ย เอาวิ่งกันเลยเหรอ
มาแล้ว
โอ้โหคุณนัทหมุนไปแล้ว
โอ
เฮ้ย จอดรอพี่โน้ต
อ๋อ
<chuckles>
้
อ๋ออ๋อเฮ้ยมีคนตามมาคันนึง้
โอ
จะรอแยกนี้ดีกว่าแยกนี้แยกนี้พี่โต๊ดแยกนี้
อ๋อคุณแก้วขับรถมามืดเลยนะ
มันเปิดไม่ติดอะ Ultimate L ก็ไม่ติด
อืม
เฮ้ย
เอสสองพันปิด
มึงไปต่อ
อ๋อ
ไฟแล้วสว่างขึ้นเยอะเลย
ไฟ ไฟพังไปแล้ว
มึงไปครับเนี่ยคือไฟ
อ๋อ ไม่งั้น
ซีนอน
ไม่งั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วลองไปตั้งค่าให้มันอยู่ที่พวงมาลัยหมดเลยอ่ะพวกไฟหน้าบีบแตรอะไรพวกเนี้ย
อืม ของพี่พี่ใช้
เฮ้ยเหี้ยลืมไปเตั้งนาน
จียี่สิบเก้า อยู่แล้วนี่
ตั้ง
ปุ่มอย่างเยอะ
โอ้โหปุ่มเพียบเลย จริงๆตั้งหันซ้ายหันขวาใน
เดี๋ยวไอ้
เฮ้ยใครชน
จอยก็ได้นะยี่สิบ
กระจกหลังนี่มัน
วะโอ้โห
เก้า
กดตัวอะไรนะ
ใครวะ เฮ้ยใครชนวะ
ไฟไว้เนี่ยไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
สามดอ
เออตกแมปไอ้เหี้ยตกแมปโอ้โห
ชน
โอ
วิ่งมาตั้งนาน
โอ
อะไร
้
วะ
ไปเลยวิ่งเล้ยวิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้
เหี้ยแม่งมันตกแมปเลยสัตว์
<chuckles>
คุณโน้ตตลอดเลยเนี่ยคนเนี้ย
โอ้ย
<chuckles>
อ้างอีกแล้วอ้างอีกแล้วเนี่ยอ้างอีกแล้วอ้างอีกแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไม่ผมผมผมเข้าใจว่าไม่ได้เล่นนานมันไม่ชินเนี่ยแต่ไม่ต้องทำขนาดนี้
นำคนไปตอนที่
เออกลับผิดไหม
ก็ได้
กลับผิดไหมกลับผิดไหม
เฮ้ย กลับเลยวิ่งไปเลย
ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ไอ้สัส
ไปสักรอบนึงก่อนก็ได้เดี๋ยวคุณโน้ตมาพอดีแหละ
กลับผิดไหมโอ้โห
พาแก้วไปดูทางด้วยครับ
ตามหลังผมขอร้องอย่างเดียวอย่าจี้
แหมนะนัดคูดตามซะด้วยไม่น่าพลาด
เบรกหนักนะเบรกหนักนะ
คุณแก้วตามมาอยู่บ้าง
เนี่ยบอกแล้วเบรกหนักนะ บอกแล้วเบรกหนักนะ
เฮ้ยโอ้โฮ <chuckles>
เฮ้ยแหมมันก็ไม่ต้องหนักขนาดนั้น
โก้ต้องเบรกหนัก <chuckles>
จี พี โฟร์
เฮ้ยมี อี พี เอมีสามล้ออยู่ จี้ไปนะ
ไอ้นั่นน่ะชนผมร่วงเลยอ่ะสวัสดีคุณเกมด้วยนะครับ คุณเกมมองเทพ จบยังวะน้องไม่เจอเลย
เฮ้ย
โอ้ตายแล้
<chuckles>
ว
โอ๊ย <chuckles>
โอ้คุณนัท
เฮ้ย ไม่ไม่
เสียชื่อเสียชื่อนาทีสิบหกหมดเลยคุณนัท
ไม่ฟิวแล้วอะ
เฮ้ยเสีย
<chuckles>
สัตว์ได้ชน
อันนี้นาทีสิบหกวิ่งจริงหรือซื้อกรรมการมาเนี่ย
เฮ้ย อี จี นี่ใครอะ
เออใครไม่รู้อ่ะ โอ้ยโอ้ย
อ้าว ๆโก้ไปเบียดเขาทำไม
ตรงแบบเฮ้ยเขาวิ่งหลุมใหญ่เพียบเลยว่ะ
<laughs> เมื่อกี้เห็นเลยว่าโก้ไปชนเขาเลยแล้วแล้วพอเขาชนคืนโก้ล่วงโก้ล่วงทางด่วนเลย
โก้ทำอะไรอะโก้ กูเห็นเลยอะโก้อยู่ดี ๆ ก็ไปเบียดใส่เฉยเลย
เฮ้ยล่วงเลยเหรอ
เออเขาชนคืนอ่ะ
เบียดที กระเด็นเลยอะ
นี่มันแก้แค้นให้ผมชัดๆเลย
เฮ้ยเขาวิ่งลูปใหญ่กันเยอะมากเลยอะ
โหด่านนี้โหดว่ะ
เออ ตอนนี้เล่นภาพแบบปัจจุบันไม่มันเลยว่ะ
อ้าวชะลอก่อนนะนัท
กูปรับเสียงอยู่เสียงแม่งดังจัด
ผมไม่ไหววะมันไอ้นี่วะมันมันกระตุกอะไอ้ยไม่ใช่มันกระตุกพี่โต๊ดปรับ camber เท่าไหร่อะ
ไม่ได้ปรับอ่ะ เอส สองพันอ่ะ
อื้อหือ
แต่แต่ถ้าขับหน้าผมชอบปรับ camber หน้าลบเยอะๆมันเลี้ยวง่ายดี
เฮ้ยเรียบร้อยชนหมูชนไข่แล้วเนี่ย
ไม่อยู่
จบแล้ว
อย่า แจ๊สเปิดรอบมาหมื่นเลยนะวันเนี้ย
อี จี อี จี เอ อี เค ไนน์ สีขาวของใครอะ
คุณแก้วอะ
ผมอะ
ผม
อ๋อเหรอ
คุณแก้ว
เบรกไม่อยู่เลย
ผมชนพี่แก้วหมุนไปแล้ว
คุณแก้วบอกผมมาครับใครชวนคุณแก้ว
คันเหลืองทำไมมันแรงกว่าผมอะ รถก็คัน
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยมึง
เอานัดรอพี่รอพี่แก้วกันดิ
เรียงเกียร์มาปะเนี่ย
แล้วคุณโก้ยังตามมาอยู่ไหมเนี่ย
คุณแก้ว เมื่อกี้ใครชวนคุณแก้วครับโหผมกลับผิดแล้วเนี่ย
เขากลับไปทำไมอ่ะวิ่งเกียร์
ไปนัด
ก็ อีเค
นัดไปเลย
ก็ อี จีเหลืองแม่งชนผมไปดิ
พี่แก้วยังไม่รู้ทาง
อีจีเหลืองมันหายไปไหนแล้ว
เออ
มันมันงอนผมไปแล้วมั้ง
เออแม่งชนคืนแล้วโก้ล่วงทางด่วนเลยนะเว้ยโคตรโหดอ่ะ
เออมันชนผมร่วงทางเหมือนกันนะ
เนี่ยคุณแก้วกดเต็มคันเร่งเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องยกเลยใช้เลี้ยวเอา
ครับ โอเค
ถ้าถ้าเบรกแบบคุณนัทอย่างนี้ไม่ดีนะเดี๋ยวโดนชนตูด
<chuckles>
เนี่ยแต่โค้งเนี่ยเบรกหนักหน่อยอ่ะ
อุ้ยไม่พอ
โอ้ เสียบบอ่ะ เอ้า โดนได้ไงวะ เมื่อกี้ เมื่อกี้หลบซ้ายสุดแล้วเนี่ย
อีจีมันดันใหญ่เลยเว้ย
เอาไปกันแล้วเหรอ โหเหงาเลย
จอดรอหน่อยดีไหมเนี่ยจอดรอนี่แหละไม่ต้องมาบั๊มผมนะผมจอดรอจอดดูซิ่งเลยมันไม่อยู่ครับ
โอ๊ย อะไรวะโค้งตั้งกว้างยังจะชนอีก
คุณแก้วชิดขวานะครับ พอเจอแยกแล้วชิดขวา
ขวาใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ
โอเค
ถ้าชิดซ้ายนะ โอ้โห ตกนรกเลย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
โทษโทษ
สอง
นึกว่า เมื่อกี้เบียดขวาสุดเลย นึกว่าพ้นแล้ว แหม โดนสเกิร์ตนิดเดียว
โอ้โหแก้ว
ปั๊มอีกแล้ว เบรกไม่เคยอยู่เลยอะ
ที่ไหนแล้ววะเฮ้ยจะถึงผมละ
อี จี แม่งพลาดว่ะ ทางด่วนนี้มันเถื่อนจริงๆ
มายังมายังสุด
เออแต่แต่เล่น พี ซี แล้วดีว่ะ ตอนอัดอะแม่งไม่กระตุกเลย ตอนเล่นโน้ตบุ๊กนะอัดแม่งกระตุกชิบหายใช่
มึงอัดอยู่เหรอ นี่มึงอัดอยู่เหรอ
ใช่
อุ้ย
ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นไง
ออกนอก
เฮ้ย
กูหมุนไปหลายรอบเลยสัสเลย
มา
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย เสียชื่อคุณนัทนาทีสิบหกหมด
เฮ้ย
<laughs>
ส่วนจริงพวกนี้
แหมคุณนัทซื้อกรรมการจับเวลาปะเนี่ย
ลืมกด
ไปไปไปลากูน่าเซกาเลยดีกว่า
อะไรวะ
เฮ้ย
มา
ไม่เอา เอฟ วัน ได้ไหมอะ
แหม คุณโก้ให้คุณโน้ตเขาเฉิดฉายหน่อย
โหไม่เอา เอฟ วัน ได้ไหมอะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ เอฟ วัน อะ
อ่ะมาดีครับก็มาดีครับ
มาด้าปะล่ะ
บอกก็มาดีครับ
ไป จี ที สาม ไป ด่านลากูน่าเซกา
เออ จีทีถาม
ต่างกับเอฟวัน
เป็นไง
ยังไงวะ
ว่า เฮียกว่าเอฟ
เออ
วัน อีก
ขับแบบ
ยังกับวิ่งบนน้ำแข็ง
แม่งไม่ แม่งเหมือน เอฟ วัน ที่ไม่ค่อยเอาถนนอะแม่มีผมวิ่งจบรอบคนเดียวเลยเนี่ย เหงาเลย
เอ้ย
<laughs> ขอมีปากมีเสียงหน่อยดันลากูน่าเซกาเงียบอย่างเดียวเลย
ทำไมเวลามันไม่ลงทีทำไมกูไม่ได้เวลาทีวะ
<laughs> หัวร้อนหัวร้อน
โอ้โหซอมบี้โน้ตขับถอยหลังเลยครับถ้าขับอย่างเงี้ย
โอ้โห
เฮ้ยขับตามถอยหลังก็ตาม
วอร์มยางโชว์หน่อย
ที่ตาลายวะกราฟิกของนี่แม่งไม่ได้ของจอไม่ได้
เออเนี่ยนะ กูปิดแล้ว ตอนตอนมึง burn ยางกูไม่เห็นควันแล้ว แต่แต่เห็นรถทุกคนอ่ะ smooth เลย
เฮ้ยเฮ้ยคน
ไม่ lag
โก้ทักทายคนดูให้หน่อยโก้มีคนดูเจ็ดคนนะ
สวัสดีคนดูทั้งเจ็ดคนด้วยนะฮะ
คิดยังไงมา
โอ
อยู่
ดูไลฟ์สดคุณโน้ตครับเนี่ย
เค
อยู่
<laughs>
อยู่กับค่ำคืนแห่งความทุกข์ทรมานนะฮะในวันนี้
แค่คือแห่งความขิงแก้วใหม่ยังไงเฮ้ยเดี๋ยวรอ
รู้
โอ้ยโอ้ย
แก้วมันดิ
ไม่รู้กูเลี้ยวซ้าย
คุณนัท คุณนัทรู้ไหม
มาเฉยเลยเนี่ย
คุณนัทรู้ไหมกันชนสปูนผมซื้อมาแพงขนาดไหนคุณนัทจะมาเฉี่ยวอย่างนี้ไม่ได
ถูกเปล่าไม่รู้
มึงไปไหนนะแก้ว
้นะ
เฮ้ยแก้วมึง
กูมาถูกทาง
เลื้อยไปเลื้อยมาเอาสักที
เลยแล้วเพื่อน มึงเลยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไปรับไอ้แก้วก่อนมึงถอยหลังมาเลยเพื่อน
<laughs>
อ๋อ เออ ไม่ได้บอก ลืมบอกพี่แก้วเลยว่าต้องเลี้ยวขวา
เออ
ต้องเลี้ยวขวาสองที
<chuckles> ชิดซ้ายมาเลย
ไปเลี้ยวขวา
เอ้าพี่แก้วไปไหนอะ
แก้วเลี้ยวซ้าย
<chuckles>
ไอ้เหี้ยกลับมา
ถ้าถ้ากลับมาแล้วก็ชิดซ้ายอ่ะเดี๋ยวมาเจอเลย อันนี้พี่แก้วได้เปิดแผนที่ไว้มา
ไปรับเดี๋ยวไปรับ เออ
ไม่ได้เปิดนะ
แก้วไม่มีไม่ได้โหลดมันยังไม่ได้โหลด
เปิดยังไง?
ไม่ก็เปิดแผนที่ธรรมดาไปก่อน ไอ้ track map ครับ
อ๋อ เนี่ยโก้พูดปุ๊บคนดูหายหมดเลย
Map Display ใช่ไหม
เอาเหรอ map display อ๋อหรือ track map มันคือแผนที่
ใช่ใช่แมปแมปดิสเพย์
ทั้งหมด
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ผมเปิดดูก่อน track map เออ track map มัน
เออ track map ถูกแล้ว
คืออันเล็กพี่
ใช่
เออ track map คืออันใหญ่ใช่ใช่ใช่ถูก
ถ้าถ้าแบบถ้าถ้า map display มันต้องไปลงก่อน
อืมอืมใช่
อ้าวอันนี้คุณแก้วเลยไปแล้วป่ะ
เออเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ปิดอีกแล้วเหรอ?
เออผิดเพื่อนมึงไปไหนแล้ววะ
โคตรโคตรตัดพ้อ
เออกำลังกลับไป
ตัดพ้อเลยพี่เดียว
<laughs>
<laughs>
คุณโต๊ดครับคุณโต๊ดไม่ใช่ห่านนะฮะไม่ต้องดิฟรอบรถผมก็ได้ฮะ
ไหนแก้วถอยมาเลยกูรอตรงแยก
เอ้ยแต่ แต่เมื่อกี้ประสบความสำเร็จนะดิฟไปแล้วไม่ได้ชนรถคุณโก้
<laughs>
ปกตินี่ไม่เหลือนะการชนสปูนไปหมดแล้ว
ไหนแก้วถอยมาเลยรอรอตรงแยกรอตรงแยกมาแล้วมาแล้วโอ้เห็นไฟแสงขาวๆแล้วออกมารับกันเหรอ
อ้าว
ใครวะ
นึกว่ารถพี่แก้ว